สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูของเรานะวันนี้ผมมีเอื้องกล้วยไม้เขาแกะบลูนะครับผมงานต้นไม่ใหญ่แต่ออกดอกแล้วนะนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้อีสานใต้เริ่มออกดอกนะครับผมมีให้อ่าเป็นน้องแบบต้นเล็กๆประมาณเข่งหนึ่งเดี๋ยวผมมาให้ดูว่าเข่งนี้ได้กี่ต้นนะครับผมเข่งนี้ขายถูกๆเลยใครสนใจทักแชท add ไลน์โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมอันนี้หนึ่งต้นนะครับผม อันนี้หนึ่งกอนะก็จะเป็นสามต้นเล็กนะครับผมวางให้ดูเลย นะครับผมอันนี้มาเทียนที่สอง หนึ่งกิ่งนะครับ หนึ่งกิ่งแบบนี้ออกดอกอยู่แล้วนะครับผมสีบลูเข้มนะครับผมป่านี้แต่ดอกเขา โรยแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เข่งนี้สองโลขายแบบเหมาๆครับผม สองกิ่ง นี่ครับ ดอกเข้มนะครับผมแต่สีเขาจืดแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ เยอะแล้วครับนี่ไม่ได้นับให้ดูเลย นี่ครับ ใครสนใจเข่งนี้นะผมมาเหมาแค่พันสองรวมส่งนะครับผมเอาไปมัดเป็นกอได้เลยสวยงามๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้องเขาก็ขึ้นกอสวย นะครับ ชุดนี้ผมจัดให้แค่พันสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ นะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยได้เยอะเลยแหละ กองนี้ทั้งกองเลยเป็นสีบลูนะครับผมเป็นไม้แตะป่าแต่ให้อีสานใต้ นะครับผม น้องดอกเขาโรยแล้วนะดอกจะออกอีกทีก็ปีหน้านะครับผมใครสนใจชุดนี้พันสองร้อยบาทรวมส่งนะครับผมเขาแกะบลู นะครับผมสีเข้มสีดอกขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผม อันนี้เลย กองใหญ่ดังนี้เลยทั้งกองนะครับผมไม่ได้นับจำนวนเพราะเยอะนะครับผมทั้งกองแบบนี้เลยพันสองร้อยบาทรวมส่งใครสนใจทักแชท add ไลน์โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เขาแกะบลูนะครับผมกองนี้เลย คือเยอะแบบนี้เลยนะครับผมเยอะแหละ ผมไม่ได้นับนะครับผมแต่ดอกโรยแล้วนะครับผมกองนี้แค่พันสองร้อยบาทรวมส่งโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดครับสวัสดีครับ